ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่องคนบ้านนอกนะครับ คนเหนือ วันนี้เราจะมาดูรีวิวนะครับ สั่งสินค้าจาก ลาซาด้า อีกแล้วนะครับผม เพราะว่าอยู่ในราคาที่ถูกนะครับ ดูในรีวิวเขาบอกว่าถูกแล้วก็ดีมากนะครับ อันนี้จะเป็นตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาเสือนะครับ ชแวม อุ้ยเสือออกจากกล่อง ก็ได้ นี่นะครับ อ๋อสมจริงมากเลยนะครับ แต่ขนาดตัว ยาว36 เซนนะครับ สูง24นะครับ24 เซนนะครับ นึกว่าจะตัวใหญ่นะครับ ราคา288 บาทนะครับ รวมส่งก็ประมาณ317 บาทครับ รวมส่งนะครับ อันนี้ ดู ส่งมาจากต่างประเทศนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นจีนของจีนหรือเปล่านะครับ ใช้เวลาประมาณ ผมสั่งตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ใช้เวลาประมาณ4 วันนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ แต่ก็โอเคครับ จะเอาไปให้ลูกชายนะครับ ลูกชายชอบ เล่นเสือนะครับ เรียกได้แต่เสือ เสืออย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับ ในกล่องมีอะไรอีก อ๋อ นี่ บาร์โค้ดน่าจะไม่เกี่ยว นี่นะครับ เฮ้ย เสือเหมือนจะเป็นเสือผู้หญิงนะครับ <laughs> เสือตัวเมียไม่ใช่เสือผู้หญิงนะครับ นี่ครับ ขนาดมือผมนะครับ ราคารวมส่งนะครับ317 บาทครับ มันส่งจากเคอรี่นะครับ นี่ครับ ก็ เห็นในคลิปนะครับ เขาเอามาแกล้งกันนะครับ ไปแกล้ง สุนัขนะครับ มันก็สมจริง อยู่นะครับ ตัวมองตาดิครับโอ้โหน่ากลัวมากเลยไม่รู้ว่าลูกผมจะเล่นหรือเปล่านะครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็น ของอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับและผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า มันโอเคไหมนะครับสำหรับผมนะครับผมว่าโอเคนะครับเพราะว่า เสือ เนื้อแน่นนะครับ ไม่นุ่มนะครับแข็ง ใช้ได้นะครับ หัวกระโหลกนะครับเอาไว้ให้ลูกชายผมเอาไปเล่นนะครับ ไปนอนกอดนอนอะไรก็ได้นะครับ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับ รอติดตามนะครับว่าตัวไหนดีไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยครับกับช่องคนบ้านนอกนะครับ โอเคบ้านนอกซื้อของนะครับ โอเคสวัสดีครับ